วิญญาณเฝ้าโรงพยาบาล มึง กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แต่มึงต้องสัญญาว่าจะไม่หัวเราะนะ เพราะนี่เป็นเหตุการณ์จริง กูเจอมาเอง ตอนกูไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในนครปฐมเมื่อปีที่แล้ว คืนวันนั้นเป็นคืนแรกที่กูต้องอยู่เฝ้าแม่ในห้องรวมผู้ป่วยเรื้อรัง คนไข้ส่วนใหญ่พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ไหว ห้องทั้งชั้นเงียบแทบไม่มีเสียง พยาบาลเดินตรวจรอบสุดท้ายตอน 4 ทุ่ม หลังจากนั้นทั้งชั้นเหมือนถูกทิ้งว่างไว้ให้ความมืด และกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคอยครอบงำ ตอนประมาณเที่ยงคืนกูนั่งเฝ้าแม่อยู่ปลายเตียง ไฟห้องถูกหรี่ เหลือแค่ป้ายไฟทางออกสีเขียวสว่างลางๆ อยู่ดีๆ กูก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดคนไข้สีซีดๆ เดินผ่านหน้าห้องไป ท่าทางเหมือนไม่มีแรง แต่ก็ก้มหน้าเดินเรื่อยๆ ไปทางปลายทางเดิน กูนึกว่าเป็นคนไข้เดินออกมาห้องน้ำ เลยไม่ทันสนใจมาก เพื่อนบอก ตอนนั้นไม่ถามพยาบาลหรอ ว่าคนไข้เดินเองได้ไง กู เดี๋ยวมึงฟังก่อน ประมาณแป๊บหนึ่งกูได้ยินเสียงกดกริ่งเรียกพยาบาลจากห้องตรงข้าม เลยลุกไปดู พยาบาลเพิ่งขึ้นมาจากลิฟต์พอดี กูก็ถามว่าเมื่อกี้เห็นคนไข้เดินออกไปไหม พยาบาลทำหน้าชะงัก เหมือนไม่อยากตอบ เธอหันไปมองทางที่กูชี้ แล้วบอกเบาๆ ว่า บนชั้นนี้ไม่มีใครลุกเดินได้ค่ะ ทุกคนเป็นผู้ป่วยติดเตียง กูขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร พยาบาลที่ยืนใกล้ๆ ก็พูดขึ้นมาต่อว่า ถ้าเห็นคนเดินออกไป อย่าทัก เขาไม่ใช่คนไข้แล้วค่ะ คืนนั้นกูเกือบจะทนไม่ไหว แต่ยังต้องอยู่เพราะแม่ กูพยายามไม่สนใจอะไรอีกจนตี 2 อยู่ดีๆ เหมือนมีใครมาหยุดยืนอยู่ข้างหลัง กูได้ยินหายใจเบาๆ เหมือนเสียงคนเหนื่อยหอบ แต่พอหันไปก็ไม่เจอใคร แค่ความเย็นเหมือนลมหายใจแตะต้นคอ แล้วตอนกูจะหลับตา ได้ยินเสียงกระซิบชัดมากตรงหูซ้ายว่า ช่วยด้วย ผมยังออกไปไม่ได้ กูสะดุ้งลุกขึ้น รีบกดกริ่งตามพยาบาล ทั้งห้องเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตั้งแต่นั้นมา กูสาบานเลย กูจะไม่มีวันกลับไปชั้นนั้นอีกตลอดชีวิต